มีสถาบันจัดอันดับเครดิตอีกรายหนึ่งเนี่ยที่ชื่อ Fitch ให้ข้อมูลเตือน ถ้าหากว่ามีหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นไปอีกไอ้การปรับครั้งต่อไปเนี่ยมันอาจจะทำให้อันดับเครดิตของไทยเนี่ยยืนเท่าเดิมไม่ได้ก็ได้อาจจะถูกลดอันดับเครดิตลงมา แล้วเวลานี้คนเขาก็หวังนะฮะว่ารัฐบาลนี่คงจะกำลังมองไปว่าสี่เดือนเนี่ยอยู่สั้นแต่ว่าหวังว่าจะสามารถดำเนินนโยบายอะไรบางอย่างและออกมาเป็นที่ถูกอกถูกใจของประชาชนเนี่ยจนกระทั่งเรื่องพรรคภูมิใจไทยท่านสามารถจะอยู่ได้ต่อไปอีกสี่ปี ถ้ามีการแก้ไขที่ถูกต้องเนี่ยคือไม่ใช่ว่าแจกเงิน มันต้องเป็นการแก้ไขโดยการปรับรื้อในเรื่องของโครงสร้างในเรื่องต่างๆเนี่ยกว่าจะเกิดผลมันจะใช้เวลา
อืม อืม
มันก็จะมีปัญหาว่าประชาชนจะอดทนนะฮะที่จะรอผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยได้จริงหรือเปล่า
อืม อืม
คุณรู้ไหมว่าอะไรมีส่วนช่วยทำให้รสชาติ แทรกซึมเข้าไปในเนื้ออาหาร น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง เข้มข้น เข้าไปในเนื้ออาหาร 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 เข้าเนื้อ อร่อยไม่เคยเปลี่ยน เพราะชีวิตทุกคนต้องการรสชาติ น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับอาจารย์ธีระชัยครับ
สวัสดีครับคุณธานี
คุณธีระชัยภูวนาถนานุบาลท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะฮะได้ทราบกับท่านมาว่าตอนนี้ก็รัฐบาลคุณหนูอนุทิน ซึ่งมีนโยบายที่ค่อนข้างจะคลุมเครือนิดนึงนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับการคลังในเมื่อ เอ่อเราขาดดุลงบประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ปีที่หกสิบแปดเนี่ยแล้วก็อาจจะขาดดุลเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยอยากให้ท่านวิเคราะห์นิดนึงเพราะว่าหนี้สินของประเทศไทยเนี่ยเหมาะสมหรือมากไปน้อยไปยังไงครับเชิญครับ
ก่อนหน้านี้นะฮะมีองค์กรการเงินระหว่างประเทศเนี่ยที่ออกมามาเตือนนะฮะ รัฐบาล ท่านนายกอนุทินเนี่ยนะฮะว่า ไอ้การที่จะไปสร้างหนี้เพิ่มเติมเนี่ยมันจะทำให้ ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของเสถียรภาพในด้านการคลัง เกิดขึ้นได้นะฮะทั้งนี้ก็เพราะว่าหลายๆรัฐบาลนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์ก็ดีรัฐบาลของท่านอดีตนายก เศรษฐาอดีตนายกแพทองธารก็ดีเนี่ย ก็ล้วนเน้นไปในเรื่องของนโยบายประชานิยมเนี่ยนะฮะ แล้วเป็นประชานิยมเนี่ยที่เป็นลักษณะของการแจกเพื่อเพื่อกินเพื่อใช้ประจำวันไอ้การแจกเพื่อกินเพื่อใช้ประจำวันเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับกินแล้วใช้แล้วก็หมดไปนะฮะมันอาจจะหมุนเวียนพอได้ตัวเลข เศรษฐกิจขยายตัวบ้างเล็กน้อยเนี่ยแต่มันเป็นแบบชนิดที่เรียกว่าไฟไหม้ฟาง คือเกิดขึ้นแวบเดียวเท่านั้นฮะหลังจากนั้นมันก็จะไม่มีพลัง นะ มันไม่สามารถจะส่งต่อเนี่ยไปในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันเนี่ยของประชาชนคนไทย ของชุมชนเนี่ยนะฮะในประเทศเนี่ยนะฮะได้อย่างจริงจัง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อตักเตือนโดยทาง ไอ เอ็ม เอฟ มาก่อนหน้านะปรากฏว่าเมื่อไม่กี่วันอันนี้เนี่ยนะฮะก็มีสถาบันจัดอันดับเครดิตเนี่ย เมื่อย้อนไปเนี่ยนะฮะเมื่อประมาณสักเดือนเมษายนเนี่ยนะฮะ มีสถาบันจัดอันดับเครดิต Moody's นะฮะซึ่งเขาออกมาแล้วก็บอกว่า มองไปข้างหน้าเนี่ยแนวโน้มเนี่ยนะฮะของประเทศไทยเนี่ยจากเดิมที่เรียกว่านิ่งๆเนี่ยเขาเวลาที่เขามองออกมาว่ามันมีแนวโน้มจะจะเป็นในเชิงติดลบนะฮะปรากฏว่าวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีสถาบันจัดอันดับเครดิตอีกรายหนึ่งเนี่ยที่ชื่อ Fitch นะฮะ ออกมาเนี่ยให้ข้อมูลแบบเดียวกันเลย แล้วถ้าเราดูจังหวะเวลาเนี่ยนะฮะในการที่ Fitch เนี่ยออกข่าวมันก็เป็นจังหวะเวลาที่ รัฐบาลใหม่ของท่านนายกอนุทินกำลังจะเข้ารับตำแหน่งเข้าบริหารราชการแผ่นดินเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหนีไม่พ้นเนี่ยนะฮะว่าจะต้องตีความว่าทางสถาบันจัดอันดับเครดิตเนี่ยเขา ให้ข้อมูลเตือนไอ้การเตือนของเขาหมายความว่าอย่างนี้ฮะหมายความว่าถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยอันดับเครดิตเนี่ยนะฮะของไทยเนี่ย เขายังดูแล้วมันก็ยังเป็นไปตามนี้ได้นะฮะแต่เขาเตือนว่าต้องระวังนะถ้าหากว่ามีหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นไปอีกเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยนะฮะ ไอ้ไอ้การปรับครั้งต่อไปเนี่ยมันอาจจะทำให้อันดับเครดิตของไทยเนี่ยยืนตามเดิมเนี่ยยืนเท่าเดิมไม่ได้ก็ได้อาจจะถูกลดอันดับเครดิตลงมา แล้วก็ เรียกว่าถ้าเป็นแบบนั้นขึ้นมาก็ต้องก็ต้องยอมรับนะฮะว่าผลกระทบมันก็จะกระเทือนไปเนี่ยนะฮะทั้งต่อภาคเอกชนที่มีการกู้โดยการออกตราสารหนี้ต่างๆแล้วก็คงจะกระเทือนไปที่ตลาดหลักทรัพย์อะไรต่างๆดีอยู่พอสมควรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ไอ้คำเตือนเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ของ ไอ เอ็ม เอฟ ของสถาบันจัดอันดับเครดิตตั้งแต่เดือนเมษาแล้วมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะโดยอีกสถาบันหนึ่งเนี่ยเมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ยมันเป็นคำเตือนที่บอกว่าอย่าเอางบประมาณอย่าเอาเรื่องของนโยบายการคลังเนี่ยไปใช้เพื่อที่จะอุดหนุนในแง่ของประชานิยมเนี่ยมากจนเกินไป แต่ว่าถ้าเรามาดูเนี่ยนะฮะ ในแง่ของรัฐบาลท่านนายกอนุทินเนี่ยก็เราก็เข้าใจว่ามันมีช่วงระยะเวลาเนี่ยสั้นสี่เดือน แล้วเวลานี้คนเขาก็หวังนะฮะว่ารัฐบาลนี่คงกำลังมองไปว่าสี่เดือนเนี่ยอยู่สั้นแต่ว่าหวังว่าจะสามารถดำเนินนโยบายอะไรบางอย่างและออกมาเป็นที่ถูกอกถูกใจของประชาชนเนี่ยจนกระทั่งเรื่องพรรคภูมิใจไทยเข้ามาอย่างชนิดมากมายเนี่ยนะฮะจนกระทั่งท่านสามารถจะอยู่ได้ต่อไปอีกสี่ปี หลังจากมีการเลือกตั้งในประมาณเดือนมกราคมนะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยนะฮะก็ดูดูแล้วเหมือนกับว่านโยบายของรัฐบาลอนุทินจะเน้นในเรื่องของการใช้จ่ายนะฮะไม่ใช่ไปประหยัดนะเราไม่ใช่ไปพยายามที่จะเก็บภาษีเพิ่ม แต่ว่าเป็นลักษณะของการใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยคงเดาได้นะฮะว่าไอ้ตัวเลขขาดดุลงบประมาณที่เราเวลานี้มีแต่ละปีที่คุณธานีเอ่ยว่ามันอยู่ระดับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีความเสี่ยงที่มันจะถ่างออกไป ถ่างออกไปเรื่อยแม้แต่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าคงไว้ใน สี่เปอร์เซ็นต์ ได้จากนี้ไปเนี่ยนะฮะ มันก็ต้องกู้ เพิ่มเนี่ยทุกปีอยู่แล้ว นะเพราะว่าพอ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยยอดหนี้มันสูงขึ้นเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ ของยอดหนี้ที่สูงขึ้นเนี่ยการจ่ายดอกเบี้ยก็ต้องแพงขึ้นแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้นะฮะต้องยอมรับว่าการวางนโยบาย ในเรื่องของ รัฐบาลอนุทินก็คงไม่แตกต่างจากรัฐบาลก่อนหน้าคือเน้นในแง่ของการสร้างคะแนนนิยมพอมาถึงจุดนี้เนี่ยนะฮะมันกลายเป็นว่ามันอาจจะมาถึงขั้นที่ถ้ายังเน้นในเรื่องของการสร้างคะแนนนิยมโดยใช้นโยบายประชานิยมออกไปอีกนะฮะต่อไปเนี่ยนะฮะเช่นเดียวกับรัฐบาลต่างๆในอดีตเนี่ยมันมันจะเข้าไปสู่ยุคที่จะโดนมีการลดเกรดลดอันดับเครดิตนะฮะแล้วก็มันก็จะทำให้เกิดปัญหาในแง่ของนโยบายการคลังเนี่ยในอนาคตเกิดขึ้นได้
ถ้าอย่างนั้นวิธีการที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือว่า พยายามที่จะ ลดการใช้จ่าย แต่รัฐบาลกลับทำตรงข้ามเพิ่มการใช้จ่าย มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันเหมือนกับผิดฝาผิดตัว คราวนี้การเพิ่มรายได้แหละครับ รัฐบาลกล้าไหมครับที่จะขึ้นภาษีแวตจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสไหมครับว่ารัฐบาลนี้คงไม่ทำ รัฐบาลต่อไปจะทำไหมครับ ถ้ามองในภาพรวมภาพกว้างๆ
ในแง่ของการบริหารด้านการคลังเนี่ยนะฮะมันก็มันก็ยากนิดหนึ่งคือถ้าบอกว่าถ้าเป็นการบริหารที่ถูกใจนะฮะ ไอ เอ็ม เอฟ ถูกใจ บริษัทจัดอันดับเครดิตนั้นเนี่ยก็คือเขาบอกว่าต้องรัดเข็มขัด ในเรื่องของการใช้จ่ายของภาครัฐนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐก็ต้องเข้าไปรื้อดูว่ามี งบประมาณรายจ่ายเนี่ยนะฮะ อันไหนเนี่ยที่มันไม่จำเป็น ไอ้การมีข้าราชการจำนวนเยอะเกินไปอาจจะต้องเริ่มขบวนการในการที่จะลดนะฮะการให้สวัสดิการไม่ว่าจะเป็นต่อข้าราชการหรือต่อประชาชนทั่วไปเนี่ยที่มันผูกพันผูกมัดแล้วก็มันเยอะเกินไปเนี่ยก็อาจจะจำเป็นจะต้องมีการ ลดลงมาเนี่ยนะฮะลักษณะอย่างนี้นะ แล้วก็นอกจากค่าใช้จ่ายลดนะอะไรที่ไม่จำเป็นก็เลื่อนไปก่อนเนี่ยทาง ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็บริษัทจัดอันดับเครดิตก็คงต้องการที่จะให้มีการเพิ่มภาษีด้วยซ้ำนะฮะ การเพิ่มภาษีไม่ว่าจะเป็น วี เอ ที หรือจะภาษีอื่นเนี่ยแต่ว่าการเพิ่มภาษีเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจนะว่ามันจะมีผลทำให้เศรษฐกิจแทนที่มันจะขยายตัวเร็วมันก็จะยิ่งขยายตัวน้อยลงนะฮะ มองในแง่นี้นะฮะเวลารัฐบาลเข้ามาอย่างรัฐบาลของท่านนายกอนุทินเนี่ยก็คงจะมองว่าถ้ายิ่งไปเก็บภาษีเพิ่มขึ้นในขณะนี้นะฮะ เวลาเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ไอ้พ่อค้าแม่ขายระดับเล็ก ชาวบ้านเนี่ยในระดับล่างเวลานี้เขาเดือดร้อนกันอยู่แล้วเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ยิ่งไปพยายามที่จะ เก็บภาษีเพิ่มขึ้นเนี่ยนะก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจยิ่งโตช้า เพราะฉะนั้นมันก็ขัดกันนะฮะในส่วนนี้นะมันอยู่ที่ทางรัฐบาลอนุทินเนี่ยเขาจะเขาจะมีวิธีพลิกแพลงได้อย่างไร ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมคิดว่าเราก็คงจะไปคิดแทนเขาไม่ได้ละเราก็คงต้องรอดูเขานะฮะว่าเขาจะเตรียมเดินหน้ายังไง เพราะว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยที่เขาจะประกาศเนี่ยนะฮะที่เขาจะแถลงต่อรัฐสภาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับรัฐบาลอื่นในอดีตคือลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนนะฮะอันนี้ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยนะฮะแต่นี่มันอยู่ที่รายละเอียดว่าเข้าไปทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยทำได้จริงไหมนะแล้วก็ทำไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดมันเป็นการแก้ปัญหาในลักษณะที่เป็นการแก้แบบยั่งยืนนะฮะคือแก้ในเรื่องของโครงสร้าง หรือมันเป็นการแก้ปัญหาแบบฉาบฉวยนะฮะแบบชนิดเอาสีมาทาพอให้มันดูดีไปชั่วคราว
จริงๆแล้วการลดค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเป็นความเจ็บปวดเนาะสิ่งที่รัฐบาลไหนก็ไม่ทำ <laughs> ผมก็เลยคิดว่าผมกลับไปในอดีตผมจำได้ว่ารัฐบาลพลเอกเปรมได้ทำนะเพราะท่านไม่สนคะแนนเสียงท่านไม่สนใจท่านไม่อยากเป็นนายกหรอก ท่านได้ทำอย่างสิ่งที่บอกเนี่ยลดตัดตัดตัดแล้วก็เศรษฐกิจไทยกิจไทยก็ฟื้นตัวขึ้นมา เพราะว่าเหตุผลก็ท่านท่านทำจริงจัง ตอนนี้เราก็มามองภาพรวมว่า ในเมื่อมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราก็จะเป็นซอมบี้ที่เดินตึกตึกตึกไปเรื่อยๆโดยไม่มีความหวังที่จะโตโตก้าวหน้าเหมือนในอดีตแล้วจะไม่มีความหวังแล้วว่าประเทศไทยจะเฟื่องฟูขึ้นมาเหมือนในอดีต จะไปเรื่อยๆแบบนี้อีกนาน อันนี้ผมพูดถูกไหมครับ
ถ้าการเมืองเป็นแบบนี้นะนะฮะถ้าไม่มีใครเนี่ยนะฮะที่ออกมาในลักษณะที่มีการพลิกแพลงเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ก็คือพูดง่ายๆว่ารัฐบาลก็จะเน้นใช้จ่ายเพื่อประชานิยมเพื่อคะแนนนิยมนะฮะ
อืม อืม อืม
หนี้สาธารณะก็จะโตขึ้นไปเรื่อยโตถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะมันฐานะของประเทศก็จะก็จะลำบาก
อืมอืมอืม
ลดถูกลดอันดับเครดิตแล้วก็ดอกเบี้ยที่กู้โดยรัฐบาลก็จะแพงขึ้นนะฮะ
อืม อืม อืม
มองในแง่นี้เนี่ยถ้าหากว่ารัฐบาลยังไม่มีวิธีการนะฮะมีแผนงานในการที่จะไปไปเพิ่ม ความสามารถในการหารายได้ของประชาชนเนี่ยนะฮะก็ก็ก็จะลำบากหน่อยแล้วก็ดูตามนี้เนี่ยถ้าเกิดไปเอาตามแนวนะฮะถ้ามีการแก้ไขที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องยอมรับนะมันมันแก้ไขแบบนั้นคือไม่ใช่ว่าแจกเงิน มันต้องเป็นการแก้ไขโดยการเข้าไปรื้อปรับรื้อในเรื่องของโครงสร้างในเรื่องต่างๆเนี่ย
อืม อืม อืม
อันเนี้ยกว่าจะเกิดผลมันจะใช้เวลา
อืม
อันนั้นมันก็มันก็จะมีปัญหาว่าประชาชนจะอดทนนะฮะที่จะรอผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยได้จริงหรือเปล่า
อืม อืม ประชาชนอดทนครับเพราะอดทนมานานแล้วหลายสิบปี ผมเชื่อว่าประชาชนอดทนแต่นักการเมืองอะไรไม่อดทน <laughs> นักการเมืองชอบเสนออะไรที่ง่ายๆแล้วก็แบบว่าคิดว่าประชาชนเนี่ย เอ้ยอยากได้ของง่ายๆ เขาก็ต้องคิดนะว่าประชาชนเราก็มีความคิดนะว่าการที่เราต้องอดทนเนี่ยเป็นเรื่องปกติมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับแต่สิ่งที่อยากจะถามท่านต่อไปว่าถ้านโยบายรัฐบาลหน้าหมายความว่าการหาเสียงเลือกตั้งในรัฐบาลหน้านโยบายที่ออกมาบอกว่าเราต้องรัดเข็มขัดเราต้องขึ้นภาษี เราต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง จะมีนโยบายแบบนี้ออกมาไหมครับ
ในแง่ของไอ้การรัดเข็มขัดนั้นเนี่ยนะฮะทุกรัฐบาลเนี่ยก็คงจะพยายามที่จะให้มีการรัดเข็มขัด ปัญหาคือไอ้รายจ่ายประจำเนี่ยของงบประมาณของไทยเนี่ย มันเป็นส่วนใหญ่เลยแล้วมันเป็นเงินเดือนราชการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปปรับปรุงเนี่ยนะฮะในเรื่องของรายจ่ายเนี่ย เพื่อที่จะให้ลดลงเนี่ยมันมันมันต้องมันต้องมองในแง่ที่ว่ามีการปรับกระบวนการทำงานของระบบราชการแบบใหญ่โตเลยนะฮะถึงขั้นอาจจะต้องมองในแง่ที่ว่างานที่มันไม่สำคัญเนี่ยต้องเฟสเอาแล้วก็ ทำแบบญี่ปุ่นคือไอ้ตัวส่วนกลางเนี่ยให้มันเล็กลงเล็กลงแล้วก็ค่อยไปโตเอาที่ระดับท้องถิ่นอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ โอ้ทั้งทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลาเลยแล้วก็ต้องมีการขายไอเดียตรงนี้และให้ประชาชนเนี่ยยอมรับเพราะว่ากว่าจะประหยัดไอ้รายจ่ายลงมาได้เนี่ยนะฮะจะใช้เวลา แต่นี่ในส่วนของการเพิ่มรายได้ก็ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะฮะในแง่ของการเพิ่มรายได้เนี่ยรัฐบาลเก็บภาษีเพิ่มเศรษฐกิจก็ชะลอ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะมองในแง่นี้เหมือนกับว่าแนวคิดเนี่ยของแต่ละพรรคเนี่ยที่มันจะหาวิธีที่จะแก้เนี่ยนะฮะ ที่มันจะออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้เรื่องได้ราวเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร สำหรับแนวคิดของผมนี่คือว่า ผมคิดว่าการที่รัฐบาลเนี่ยเอาเงินมา เอาเงินนั้นก็มาจากการกู้หนี้เพิ่มนะ เอากู้หนี้เพิ่มเนี่ยนะฮะแล้วออกมาแล้วกลายเป็นว่าเราก็ไปแจก เพื่อจะกินเพื่อจะใช้ประจำวันเนี่ยไอ้ตรงนี้ผมคิดว่าไม่มีอนาคตแน่นอนแต่ผมคิดว่าเราต้องหาหาทางออกมาในลักษณะที่ว่า ไปแล้วเนี่ยนะฮะทำให้ประชาชนเนี่ยในแง่ของพลเมืองเนี่ยปรับปรุงตัว
อืม
หมายความว่าเงินที่ออกไปจากรัฐเนี่ยนะฮะนโยบายการคลังเนี่ยจะต้องทำให้ประชาชนเปลี่ยนพฤติกรรม
อืม
ในแง่ของ การทำงานต้องใช้ เอ ไอ เป็นนะฮะมากขึ้นนะฮะ ในแง่ของการเรียนของเด็กเนี่ยต้องไปหัน วิชา สเต็ม นะฮะในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไอ้คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยมากขึ้น ในแง่ของลักษณะของการ ทำการเกษตรอย่างนี้เป็นต้นนะต้องไปเน้นในเรื่องของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์จุลินทรีย์เพื่อจะมาพัฒนาปรับปรุงดินอะไรต่างๆออกมาในลักษณะที่ว่า จัดกระบวนการในการทำงานเนี่ยนะให้มันออกมาแล้วเนี่ย เงินที่รัฐบาลใช้เนี่ยมันไม่ใช่ใช้เพื่อจะไปแจกเป็นการกุศล แต่มันออกไปแล้วเนี่ยยิงไปเนี่ยนะฮะกระสุนที่ยิงไปในแต่ละนัดเนี่ยต้องไปเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะไปแล้วมันต้องมีผลเนี่ยในการที่จะไปทำให้ประชาชนเนี่ยในกลุ่มนี้กลุ่มโน้นกลุ่มนั้นเนี่ยนะฮะมีการปรับตัวแล้ววิธีการในการที่จะชักจูงให้ประชาชนปรับตัวในแต่ละในแต่ละเรื่องเนี่ยอันเนี้ยผมว่าจะเป็นเรื่องที่แต่ละพรรคอาจจะประกวดกันนะฮะเราจะดูที่ว่าวิธีการจะทำได้อย่างไร อันนี้ลักษณะของการวางนโยบายเนี่ยนะฮะที่จะเดินหน้าไปอย่างนั้นเนี่ยบางพรรคเนี่ย ก็จะไม่ไม่กังวลเพราะว่าเขาก็วางตามทฤษฎีได้เต็มที่นะฮะก็หมายความว่าเป็นนโยบายแม้แต่จะต้องรื้อโครงสร้างก็รื้อนะฮะแม้แต่จะต้องให้เวลานะฮะในการที่จะประชาชนปรับตัวอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ เพราะว่าลักษณะของพรรคอย่างอย่างนี้นะฮะพลังประชารัฐเราจะเอานโยบายที่เอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง แต่ว่าบางพรรคเนี่ยอาจจะอาจจะเสนอแนวอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าการที่ไปแล้วไปรื้อไอ้ตัวโครงสร้างนะฮะมันไปกระทบ กระเป๋าของนายทุน โดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นนายทุนของพรรคนะฮะคนที่สนับสนุนพรรคมาเนี่ยโดยตลอดอย่างนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เขาเนี่ยทำได้ยากเพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยนะฮะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชนจะมีทางเลือกที่มันชัดเจนขึ้นมา ว่าจะเอาแบบการกุศลนิยมนะฮะนั่งสบายๆแล้วก็มีเงินมานะฮะแบบนั้นหรือจะเปลี่ยนกันแล้วเป็นลักษณะที่ว่าเราทำตัวเองให้เป็นพลเมืองที่มีความก้าวหน้า นะฮะเราจะเอาในลักษณะที่ว่าไปเลือกพรรคที่มีแต่เมกะโปรเจกต์นะฮะมีแต่คิดอะไรที่มันโอ้โหเบ้อเร่อเทอท่าเนี่ยนะฮะแล้ว จริงๆแล้วก็คือเป็นโครงการที่ผลประโยชน์มันอยู่อยู่แต่ข้างบนเนี่ยหรือจะเราจะไปเลือกนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยที่เน้นในเรื่องของการปรับโครงสร้างและผลประโยชน์ให้มันกระจายลงไปข้างล่างทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นการเลือกตั้งที่ เปรียบเทียบกันเนี่ยนะฮะในเรื่องนโยบายเนี่ยจะชัดเจนไม่เหมือนในอดีตนะปีที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย แข่งกันทุกว่าใครแจกมากกว่ากันปี หกเก้า เนี่ยผมว่ามันจะออกมาในลักษณะที่ว่าแนวทางในการวางนโยบายเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะ ให้เป็นที่ถูกใจของประชาชนเนี่ยนะฮะคือประชาชนจะมีมีการเลือกเนี่ยนะฮะมีวิธีการแล้วก็มีตัวเลือกเนี่ยที่มันแตกต่างไปจากเดิมเนี่ยแน่นอน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร